สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับปลั๊กพ่วง Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi Smart Power Strip นะครับ 15 แอมป์มีพอร์ตทั้งหมดที่เป็นปลั๊กอยู่ 4 ปลั๊กนะครับ แล้วก็ 4 USB-A พอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็เห็นขายดีในร้านค้าออนไลน์นะครับ ผมก็มองสักพักละประมาณสักครึ่งปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสซื้อมาใช้งานก็เลยเลือกรุ่นนี้ จริงๆมีอยู่หลายตัวนะ ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะโอเคที่สุดกับคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กที่ออกแบบมาสำหรับใช้งาน Max Load ที่ 15 แอมป์นะครับ Output USB ที่ 5 โวลต์ 3.1 แอมป์ แล้วก็สายไฟของตัวนี้อยู่ที่ 1.5 เมตร ก็ถือว่าไม่ได้ยาวนะครับ เอามาเป็นปลั๊กฉุกเฉินเท่านั้นเอง คิดว่าสั้นๆ นี่มันคงพอไหวนะ ส่วนไฟขาเข้านะครับ ก็คือเสียบไฟบ้านตั้งแต่ 100 ถึง 240 โวลต์ ก็น่าจะใช้ได้ทุกประเทศนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับปลั๊กนั่นเอง หัวปลั๊กอาจจะต้องแปลงนิดนึงนะครับ ใช้งานกับ Wi-Fi 2.4 กิก 2.4 เท่านั้นก็เหมือนกล้องทั่วๆไปราคาถูกนะครับ เหมือนกับพวกเซ็นเซอร์นะ ใช้กับ 2.4 กิก BGN นะครับ Wi-Fi ใหม่ Wi-Fi 5 กิกใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่การใช้งานพวกปลั๊กพ่วงก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษนะครับก็มาดูรายละเอียดด้านใน โอ้โห ดูสายไฟมันใหญ่เกินจริงหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ สายไฟมันใหญ่เวอร์นะครับ จริงๆ 16 แอมป์มันไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ดูนะ เนี่ยครับ มาดูตัวปลั๊กนิดนึงเป็นขาแบนนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะรองรับกระแสไฟได้เยอะไหม เดี๋ยวมาดูสักนิดหนึ่งไม่ได้มีเขียนนะครับว่ารองรับได้เท่าไหร่ แต่คิดว่าสามารถรองรับได้ 16 แอมป์ตามที่เขาเขียนไว้นะครับ โดยรวมก็โอเค ทดสอบกลิ่นดู กลิ่นมีกลิ่นเบาๆนะครับ เป็นกลิ่นพลาสติกอ่อนๆ ไม่ได้เหม็นอะไรมากมายนะ ตัวนี้ผิดคาดไปนิดนึง ผมนึกว่าจะออกแบบมาได้สวยกว่านี้ วัสดุมันดูค่อนข้างก๊องแก๊งนะ ตัวนี้ 500 นะครับ ก็โอเคกับการออกแบบ แต่ถ้าทำได้สวยกว่านี้เนี่ยครับ มันเป็นลายที่มันขึ้นรูปมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ขอรีวิวตามจริง ให้ข้อมูลไว้ตามจริง ตัวนี้เป็นไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบกดสัมผัส แก๊กๆเฉยๆ ไม่ได้มีการล็อกภายในนะ เป็นแบบสัมผัสนะครับ ส่วน USB มี 4 พอร์ตเป็น USB-A ตัวนี้เป็นขาแบนอย่างเดียวนะ เป็นข้อจำกัดของรุ่นนี้นะครับ เหมือนกับพวก Sonoff ปลั๊ก Sonoff จะเป็นแบบนี้เต้ารับนะครับ ขากลมไม่ได้ต้องแปลงทีนึงนะ เป็นข้อจำกัด ถ้าเกิดใครจะซื้อรุ่นนี้ก็ลองเลือกดูนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาคือสามารถที่จะควบคุมผ่าน Wi-Fi ได้นั่นเอง ข้อมูลตรงนี้ก็สเปคเดียวกันนะครับ ที่กล่องมีสัญลักษณ์นิดหน่อย ตัวนี้ก็ USB test เรียบร้อย Fire proof นะครับ ไฟไม่ไหม้นั่นเอง แล้วก็ Wi-Fi แล้วก็ Overload Protection ก็คือกรณีที่มีโหลดเกินจะตัดทันทีก็เข้าใจว่าประมาณนั้น โดยรวมไม่น่าจะมีอะไรพิเศษเท่าไหร่นักนะครับ สายไฟมันเส้นใหญ่เกินไปนี่แหละนะครับ ก็ดูเว่อร์ๆนิดนึง ขนาดของสายไฟด้านในเป็น3คูณ 2.08 square มิลลิเมตร3คูณ 2.08 นะครับ มันไม่ใช่ 2.5 แต่เป็น3คูณ 2.08 square มิลลิเมตร ก็เป็น 14 AWG นะครับ เป็นหน่วยแบบอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ให้ดูว่าเป็น3คูณ2ก็ถือว่าโอเคครับ กับ 16 แอมป์ที่เขาออกแบบมา แต่จริงๆ โดยส่วนใหญ่เอามาใช้พวกคอมพิวเตอร์ พวกเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกเนี้ยนะครับ โน้ตบุ๊กจอมันไม่เกินหรอกครับ นอกจากว่าคุณจะเอาไปใช้กับกระทะไฟฟ้าหรือเตาไฟฟ้าหม้ออบลมร้อนอะไรประมาณนี้ครับ มันถึงจะเกินปกติก็ 1,500 วัตต์อยู่แล้วนะครับ กับการใช้งานพวกอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อ smart plug รุ่นนี้นะครับ ที่วางขายกันทั่วไปก็ อันดับแรกนะครับ เสียบปลั๊กเลย น่าจะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เสียบปลั๊กมาแล้วก็เปิดครับ มาแล้วครับ จะมีไฟกระพริบแวบหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับ เปิด ปิด สวิตช์ตัวนี้ควบคุมพร้อมกันหมดทุกปลั๊กนะ รวมทั้ง USB ด้วย รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้ว Wi-Fi เขาจะแยกไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดก็เปิดพร้อมกัน ปิดก็ปิดพร้อมกัน รู้สึกว่าไม่ได้ตามที่คาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi กัน ปกติเขาจะกดค้างนะ ลองดูก่อนละครับ มาแล้ว กดค้างไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบสีแดงกระพริบรัว เหมือนพวก Smart Life Tuya อะไรประมาณนี้ มาแล้วครับ พอเปิดแอป Smart Life นะครับ จะเห็นละ รูปทรงเดียวกันหน้าเดียวกันเลย ขึ้นมาเป็น Bluetooth Edge นะครับ ก็กด Add เลือก Wi-Fi ต้องเป็น Wi-Fi คลื่น 2.4 นะครับ 2.4 ตัวนี้ Wi-Fi 5G 5 กิกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามือถือจะเห็นนะ แต่อุปกรณ์เชื่อมต่อไม่ได้ ต้องเป็น Wi-Fi 2.4 นะครับ หลังจากนั้นกลับมาที่แอป Smart Life โอเค ใส่ password ให้เรียบร้อยถัดไปครับ ตอนนี้ก็เหมือนทั่วๆไปครับกำลังเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ไฟที่ ปลั๊กพ่วงดับไปแล้วนะครับ ไม่กระพริบแล้วนะ โอเค มาแล้วครับ ตอนนี้เราสามารถควบคุมได้แล้วนะครับผมชันไว้แบบนี้ก่อนให้เห็นชัดๆนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้ว เสร็จสมบูรณ์ครับ ปลั๊กพ่วงเข้ามาแล้ว โอ้ มาแบบนี้เลยนะครับ มาดูกัน เราสามารถสั่งเปิดไฟแยกได้นะครับ นี่นะ ตัวบนสุดปลั๊กเบอร์1ตัวนี้นะครับ น่าจะเห็นไฟ แดงๆตรงนี้นะ ขออนุญาตจัดท่าสักหน่อยนะครับ โอเค ทดสอบอีกครั้ง ผมจะเข้ามาที่ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เปิดทีละตัวครับ นี่นะครับ Wi-Fi ช้าเล็กน้อย โอเค แยกเปิดได้ครับ ตามนี้มีเสียงนิดหน่อยเป็นเสียงรีเลย์ภายในตัวสวิตช์นะครับ สามารถตั้งเวลาได้เหมือน Tuya ทั่วๆไปมี timer ตั้ง schedule ตั้งวน loop มี random แล้วก็มี inching ได้ พอเปิดแล้วนับเวลาถอยหลังปิดตามจำนวนตามเวลาที่เราให้นับกี่นาทีถอยหลังปิดก็แล้วแต่นะครับ inching เฉพาะ สวิตช์ตัวนี้ได้ เปลี่ยนชื่อได้ครับ มันดู basic มากๆกับการใช้งานตัวนี้นะ ส่วน USB เปิดปิดได้ทั้งเซตนะครับ แยกไม่ได้นะ เปิดก็เปิดทั้ง 4 พอร์ต ปิดก็ปิดทั้ง 4 พอร์ตนะครับ สำหรับ USB ตั้งชื่อ USB ได้เช่นเดียวกัน ตั้งเวลาได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับแบ่งเป็น 5 ส่วนนะครับ 1 2 3 4 USB อีก 1 เป็น 5 นะครับ อ่ะ เปิดหมด ปิดหมด ตามนี้ อันนี้คืออะไร Relay Status ให้จำล่าสุดหรือเปล่า ถ้าเกิดไฟดับแล้วไฟมาจะให้เป็นโหมดไหนตั้งค่าได้ แต่ตั้งเป็นภาพรวมนะครับ ผมให้ Remember Last Status ก็แล้วกัน ถัดมาครับ ในส่วนของ Light Mode เข้าใจว่าเป็นพวกแสงต่างๆนะครับ แสงต่างๆ พวกสวิตช์พวกเนี้ย จะให้ขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบดูสักนิดหนึ่งว่าเป็นแสงตรงไหน ถ้าเราสั่ง Light Switch Off นะครับ โอเค ปิด เปิด ยังไม่มีผลอะไรครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะ แต่ยังตั้งค่าไม่ได้ ตัวนี้ก็ใส่เป็น Switch on off เหมือนเดิมนะครับ เปิดไฟติด ปิดไฟดับนะครับ เราก็จะมีกรณีที่เป็นล็อกเด็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดทั่วๆไปจะไม่ปิดไม่เปิด เราต้อง ใช้วิธี กด 4 ครั้งนะครับ ถึงจะปิดนะ ประมาณนี้ กรณีที่ล็อกเด็กชายล็อกนะครับ เนี่ยไม่ทำงาน ต้องกด 4 ครั้ง กดครั้งที่ 5 ถึงจะทำงานนะครับ นี่เป็นโหมดใช้ล็อก ทั่วๆไปที่ผมเคยใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถัดมาสามารถเปลี่ยนชื่อได้ สามารถที่จะแชร์อุปกรณ์ได้ครับ ตัวนี้ มีเท่านี้ครับ เป็นมาตรฐานของตัวปลั๊กพ่วงที่มาในนาม Smart Life หรือมาในนาม Tuya นี่แหละ OEM Tuya ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมๆก็สามารถใช้งานได้ดี แต่วัสดุมันค่อนข้างที่จะเสียงกองแกงกองแกงไปหน่อยนะครับ แต่ก็ดีที่มันไม่ติดไฟนะ รวมๆก็ใช้งานได้ดีแหละ ยี่ห้อนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ผมจะทดสอบเปิดปิดไฟให้เห็นชัดๆนะครับ ผมจะสั่งเปิดไฟเนี่ยก็จะประมาณนี้ปิดไฟ เปิดเครื่องชาร์จ เบอร์ 3โอเค ติดแล้วนะครับ ปิด ตั้งเวลาปิดเปิดได้ ทุกอย่างมันโอเค perfect ครับ มาในนาม Smart Life หรือ Tuya ก็น่าจะไม่มีประเด็นอะไร ใช้งานได้ดี ลองทดสอบชาร์จ iPhone นะครับ ตอนนี้ ความต่างศักย์อยู่ที่ 5.39 โวลต์นะครับ ผมจะลองชาร์จกับ iPhone 13 Pro Max เนื่องจากว่าไฟที่เป็น USB เขาจะจ่ายได้เฉพาะ 5 โวลต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อจำกัดตัวนี้แบตเตอรี่ใกล้จะเต็มแล้วก็จะดึงได้นิดหน่อยนะครับ ขอทดสอบใหม่ ชาร์จกับ iPhone 6s Plus ครับ โอเค เมื่อสักครู่วิ่งขึ้นไปอยู่ที่ 1.8 แอมป์นะครับ ประมาณ 2 แอมป์ เขาบอกว่า max สุดที่ 3.1 แอมป์นะครับ ก็จะเห็นว่า เขาสามารถดึงไฟได้ประมาณเกือบๆ 2 แอมป์ได้อยู่นะครับ ลองทดสอบชาร์จกับ Android นะครับ Android ประมาณเกือบๆ 1.9 แอมป์ที่ประมาณ 5.34 โวลต์ โวลต์ไม่ตกนะครับ ถือว่าเกิน 5 โวลต์นี่ก็โอเค การชาร์จอยู่ที่ชาร์จธรรมดานะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 82% สายฟ้าเดียวก็ถือว่าชาร์จได้แต่ไม่ได้ชาร์จเร็วนะครับ ลองกับ Android Tablet เครื่องนี้นะครับ ดึงไฟอยู่ที่ประมาณ 2.3 แอมป์นะครับ โอ้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ดึงไฟได้ 2.3 แอมป์นี่ก็ ค่อนข้างเยอะเลย ขึ้นขึ้นลงลงครับ ประมาณ 2 แอมป์ละนะครับ ส่วนเรื่องวัสดุที่เคยแจ้งไปในตอนแรกที่เป็นตรงเนี้ยมันไม่สวยมันดูสีมีลายๆนิดหน่อยไม่ได้ซีเรียสครับ เอาไปใช้งานได้ก็ถือว่าผ่านวัตถุประสงค์นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงเทียบกับสามารถควบคุมด้วย Wi-Fi ได้สั่งผ่านมือถือได้ ตั้ง scene กับแอป Smart Life กับอุปกรณ์ตัวอื่นได้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับ 500 เศษๆก็โอเคนะ ถ้าเกิดท่านใดต้องการสินค้าตัวนี้ก็มีลิงก์ของร้านค้าแนะนำอยู่ในรายละเอียดของคลิป แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ